ของหายในโรงแรมใครต้องรับผิดชอบ มาดูเคสตัวอย่างเคสนี้กันนะครับ นายสงบได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเป็นเวลาสามวัน โดยเขาได้สิทธิพิเศษ จ่ายเพียงค่าห้องวันแรกเท่านั้น ปรากฏว่าในวันที่สอง นายสงบได้มาใช้บริการร้านนวดภายในโรงแรม และเขาได้นำสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท และแหวนเพชร มูลค่า ห้าหมื่น บาทใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของร้านนวด โดยเขา ได้แจ้ง ให้นายดำซึ่งเป็นพนักงานดูแลภายในร้านนวดได้ทราบ ว่าเขาได้เอาของมีค่าใส่ล็อกเกอร์ไว้ให้ดูแลให้ด้วย หลังจากที่นวดเสร็จ ปรากฏว่านายดำโดนขโมย สร้อยคอทองคำและแหวนเพชรไป เขาจึงรีบแจ้งผู้จัดการของโรงแรม แต่ทางโรงแรมกลับปฏิเสธความรับผิดชอบและอ้างว่า นายสงบนั้นได้สิทธิพิเศษ จ่ายแค่คืนแรกเท่านั้น แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่สอง ทางโรงแรมจึงไม่สามารถรับผิดชอบให้ได้ มาดูกันครับว่าข้อปฏิเสธของทางโรงแรมจะฟังขึ้นหรือไม่ ก่อนอื่นต้องมาดูที่ตัวบทกฎหมายก่อนครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราหกเจ็ดสี่ บอกไว้ว่า เจ้าสำนักโรงแรมหรือโฮมสเตย์หรือสถานที่อื่นทำนองเช่นว่านั้น จะต้องรับผิดเพื่อความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆ อันเกิดแก่ทรัพย์สินซึ่งคนทาง คนเดินทางหรือแขกอาศัยได้พามา และมาตราหกเจ็ดห้า นะครับ เจ้าสำนักต้องรับผิดในการที่ทรัพย์สินของคนเดินทางหรือแขกอาศัยสูญหายหรือบุบสลายไปอย่างใดๆ แม้ถึงว่าความสูญหายหรือบุบสลายนั้นจะเกิดขึ้นเพราะผู้คน ไปมาเข้าออกณโรงแรมหรือโฮมสเตย์หรือสถานที่เช่นว่านั้น ก็คงต้องรับผิด ความรับผิดนี้ถ้าเกี่ยวด้วยเงินตราธนบัตรตั๋วเงินพันธบัตรใบหุ้นใบหุ้นกู้ประทวนสินค้าอัญมณีหรือของมีค่าอื่นๆ ให้จำกัดไว้เพียง ห้าพัน เว้นแต่จะได้ ฝากมีของมีค่าเช่นนั้น ไว้แก่เจ้าสำนักและได้บอกราคา ของชิ้นนั้นอย่างชัดแจ้ง แต่ถ้าสำนัก ไม่ต้องรับผิดเพื่อความสูญหายหรือบุบสลายอันเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือแต่สภาพแห่งทรัพย์สินนั้นหรือแต่ความผิดของคนเดินทางหรือแขกอาศัยผู้นั้นหรือบริวารของเขาหรือบุคคลซึ่งเขาได้ต้อนรับ